ว้าวคุณออส ออสคาราแบนบอกว่าเนี่ย คุณออสกันแล้วกันนะ <coughs> ผมเป็นไม้กร่อยกันแล้วกันภาษาเขา ก็ผมปวดหัวมันก็จบแล้วปวดหัวหัวปวดมันก็จบตรงนี้นะไม่ต้องไปไม้ แมวเหมียวอะไรหรอกเนาะ ผมปวดหัว ปวดเหตุหัวปวดปวดหัวนะครับ ลองทำลุงหงอกในคลิปสูดลมหายใจ เข้าไปลึกๆรับธาตุบริสุทธิ์ คำนี้น่าสนใจคำว่าธาตุบริสุทธิ์ ธาตุบริสุทธิ์นิยามนี้นะฮะก็คือธาตุปรมัตถ์นั่นเอง โอเคนะนี่ภาษาพุทธะ ธาตุปรมัตถ์ ส่วนภาษาลุงคำว่าธาตุปรมัตถ์ที่ชาวโลกพูดถึงคำว่าออกซิเจนออกซิเจนนั่นแหละนั่นแหละคือธาตุปรมัตถ์ มันขาดไม่ได้ต้องสูดตลอดเวลาใช่ไหมใช่ นะโอเคไหม ทีนี้พอเวลาสูดก็กลั้นนานๆเนี่ยครับก็ทำตามคำบอกนะตอนนี้ปวดหัว ตอนนี้ไม่ปวดหัวแล้วครับผมทำทุกวันฟังเสียงในคลิปไปด้วย ปรากฏว่า ผลลัพธ์มันออกมาใช่ไหมล่ะเก็ต แปลว่าได้แล้ว ใช่นะ ก็เรียกว่าผลลัพธ์มันออกมาแล้วเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ เพราะฉะนั้นคำว่ามนุษย์ลุงหงอกช่วยใครก็ไม่รู้ในผ่านจอลุงก็ไม่แซบถ้าหากว่าคุณออสไม่พิมพ์มาลุงก็ไม่แซบนะ เพราะฉะนั้นการโต้ตอบพิมพ์ไปพิมพ์มาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอดนะ two way แม้ว่ามันจะดีเลย์กันบ้าง ระยะนี้นะครับก็ไปตามเทคโนโลยีที่เขามีมาโอเคไหมครับ ทีนี้ เมื่อมาถึงตรงนี้ถามว่าลุงหงอกจะสรุปว่าไง ก็ถือว่า นี่แหละก็คือ มันเกิดประสิทธิผล จนเป็นที่ประจักษ์ ด้วยตัวของคุณออสเอง ประหยัด คุ้มค่า และโคตรปลอดภัยแปลว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้น ระหว่างต้นทางฝั่งลุงงอกปลายทางก็คือฝั่งคุณออสและหลายๆท่านด้วยที่รับอานิสงส์ตัวนี้ร่วมกันเนี่ยมันถึงเวลามันรู้ไหม สิ่งเหล่านี้มันมาแล้วจ้า เพราะฉะนั้นน้อมรับด้วยความ พึงพอใจร่วมกันกันแล้วกัน สิ่งเหล่านี้ ลุงก็จะทำหน้าที่ลุงไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนท่านใดที่ได้รับก็ถือว่าเป็นปรารถนาดีร่วมกันคือมนุษย์ต้องช่วยกันและกันจบข่าวนะครับ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานครับผม